เอาตัวนี้ก่อน
อืม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้ว สิพามาสับหน่อไม้หลังบ้านไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม โอ้ยเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปถ้ากินอุ้ยนี่น้องนี่ เอามาใส่ แต่ที่สิสับทางนี้ ลงสับทางนี้ดีกว่า ว้าย ว้าย โอ้ยได้หมูอ่อนพอดี ตัวนี้น้อยยังหน่อยอยู่เอาไว้ก่อน นี่หน่อหนึ่ง อันสีเมื่อท่านเอาตัวนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันยาวก่อน ในล้างบ้าน หาหน่อไม้ว่าต้องเขาป่า เอาพี่ มันจะไป เห็นไหมเลย ว้าว ว้าว หน่อไม้กิมซุ่งเด้อพี่น้องนี่ เอามาปลูกไว้ได้ปีหนึ่ง ซับบ่แม่นแล้ว นี่ นี่คือหน่อไม้กิมซุ่งพี่น้องมีแต่หน่อใหญ่ๆนี่ นอนเอาห้อง เอาไว้สักก่อน เอาไว้สักก่อนดอกเอาไว้จะต้มให้อัน เอาไป ทายนั่นไม่ได้ทายกูนางซับ ทายเป็นเป็นหลูกเลยนะ เป็นลูกเอาไว้ลงโซฟาโอ้เป็นลงโซฟาโซฟา พี่เขามาพี่เขามาพี่ เห็นบ่ ว้าว เอามาเบิ่งมาเบิ่ง ต้องขุดอีกหน่อหนึ่ง ที่แต่ว่าให้เขาถือกล่องนิ่งๆบ่เจ้าของ เก็บทรายอยู่ว่ามันอีหยังเอาโลด เด้อสิถ่ายรูป โอ้ มันมันได้อ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยได้แก่ๆเด้อนี่ ไปเนี้ยจะได้ไปตัดออกอีกอยู่ อืม ฮักเอา อืม หลาย จะใส่กล่องเด้อติ จับนิ่งๆมันเลยจะใส่ บ่เป็นตะเวงภาพมันออกมาเนี่ยมัน ไงตะเวงอย่างเวียนหัว โอ้ ซับปะตะถิตัวเดียนน่ะพัดเอ้า โอ้ยซับบ่แม่นดอก หลายได้บาด อ่อนพอดีนั่นแหละ ดอกอ่อนพอดี เอานี้ก่อน โอ้ยมุดแดก
ใส่เอามาโซ่เบิ่ง
มุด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  แต่ละนอนอนนี่เอาไว้ก่อน นอนนี่เอาไว้ก่อน เป่ามัน พี่น้องเอ้ยสามสี่นอนอหน่อยนอเหียนมันเอาบ่เอา อ่ะถ่ายรูปให้เนี่ย โอ้ย เอ้ยเมื่อยเมื่อยซ้ำหน่อไม้สามทีนอก็ดี เมื่อยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ข้าวอวบดีจัง โอ้ย กล่องกระเบียนหดหนาคน หยุดนะหยุดนะห้ามยุ่ง
แสบท้องเป็นกระเพาะอีหลี
นี่นะ ยกขึ้น โอ้ยหลายหอนหอน เห็นพระเจ้าเห็นจังสิว่าจะออกใหม่เรียกนะ <laughs> ตามเป็นผู้นางหัวขวน หลานเป็นคนนั่งหัวเราะ ไม่กัน ได้นี่ดินอนหน่อยๆม่วน ย่างอยู่หันหาโอ้ สี่นอหานอนี่ล่ะโอ้อันนี้โตนอบ่ใหญ่ดีโตนอนอใหญ่ ก็เหลือไว้อยู่ เหลือไว้อยู่สองนอ เอาไว้ถ้าต้มไปให้ลูก
แทนที่ตัวสั้นสั้นมันสิให้มันขึ้น
ค่ะ โอ้ยขึ้นก็ ก็เหี่ยว
มันได้มาแต่ไสเด้อ รู้ ของกูสวดจุบุ่มจุบุ่ม
จ้าจ้า จ้าจ้า
นี่หน่อจั่งซี้ล่ะมัน มาให้มันขึ้นยาวกว่านี้มันจั่งหลาย
เดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆความหอม อะไรเกิดดีปานจักหน่อยมันก็ขึ้นอีกอีก ขึ้นดีดี กอใหญ่มันเกิดดี กอใหญ่น่ะเกิดดี
หน่อย
อะไรนักหนา
เที่ยวไป เจ้า
โอ้ยแก กูด่า จับหน้านอบักง่าย แต่ว่ามาออกเอาออก
มัน มันขึ้นบ่ทันคัก กูว่ามันขึ้นยาวผ่าศอกนั่นพอดีแล้วมะ
มันจั่งเป็นส้มเนาะ
อืม
ได้หลาย
มันสูงจั่งได้หลาย อันนี้ นี่มีแต่ปลายมัน
กูย้านมันเน่าเว้ยมันอ่อน
โอ้ย บ่ทันได้เน่าดอก มันอยากนอนแต่ว่ามันบ่นอนมันกวน ประชาชนองค์ใหม่ มามาแม่นอนมา
นอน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 
โอ้ย
เจ็ดน้องไม่สมแซ่บ
เอานี่
ข้อยว่าคันมันบ่ส้มกูก็บ่แซ่บ
มันก็บ่แซ่บเว้ยคันบ่สม
ให้มันส้มส้ม
เฮ็ดมันเป็นสม
มีแรงมีแรงนะกินลงไป
อืม ต้มอึ่งมื้อนี้ก็ยังแซ่บเลยของมันสุก
<laughs> มันส้ม
อืม
เมื่อวานแซ่บอยู่ว่า
ถึงสุก เมื่อวานนี้ก็บ่บ่ปานใด
หมุนใช่ละ
มันบ่ถมสมบ่ถึงมัน
มันนอนไหน
มันสร้างหัว มันโคกได้กับคนทาได้เนาะ
หน่อยสิว่าจั่งใดหน่อย
ว่าหยัง
เอาคือเหม็นแต่ว่าเอามันคือเหม็นแต่ว่าจูบ่บ่
โอ้
ต้มได้ใช่ อือต้มได้ใช่กัน
บ่นี่บ่ไหวดอกเว้ย
อ่ะ
ข้อยเบิดแฮงบ่ได้กิน
อ่ะ ข้อยก็ไปเอาหม้องหั้นข้อยก็ไปเอาหม้องนี้ตัว
ซื้ออยู่นำแม่ส้มก็บ่ซื้ออยู่ดอก
อืม มันสิบ่ซื้อจั่งใดมันมีถุงเดียว
อืม
อีแม่ยักษ์เอาถุงหนึ่งมันก็มีถุงหนึ่งซาวบาทมันสิหลายหน่อยเดียวนี่
อืม
เออมันยามลงแล้ว
เดี๋ยวบ่หลายเด้อ โอ้ก็คือกันบ่
อืม แต่ว่ากูบ่เฮ็ดของกูเฮ็ดยามใดมันเน่ายามน่ะ
เป็นหยังไงจังสิเนา
กูเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่เป็นจักมันหยัง
ต่อไปก็คือการเอาเกลือ หมักไว้พี่น้อง อันนี้คือการขั้นตอนการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ใส่เกลือแล้วเราก็ซาว ซาวซาวมันอ่อนนะพี่น้อง ใส่เกลือซาว อ่า ถิ่มไว้จักครู่พี่น้องเดี๋ยวมันอ่อนเดี๋ยวจังค่อยมาคั่นเอาบัดนี้ บางเวลาอย่าปากแม่สิท้ายทำรายการมึง
เอาหลานก่อน จะก็เอามันก่อนที่ล่ะ
เอามันไปก่อน
เออ ค่อยเฮ็ดโอ้
นี่นี่แม่แม่สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่
โอ้ อยากสาดใส่ดิ
ปั่นน้ำหึ่มมันออกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หลังจากที่เฮาแช่ซาวน้ำเกลือแล้วมันอ่อนเข่าแล้วเฮาก็ อู้อันนี้ ปั่นน้ำเกลือออกถ้าปั่นออกคักอยู่บ่บ่ต้องคักหรอกเนาะซ้ำนี่ก็พอ
อันลงจนแห้งจนเป็นก้อนหมดแล้ว แล้วลงน้ำสะอาดใหม่
ล้างออกอีกบ่
พอบ่ล้างเอาลงน้ำสะอาดแล้วก็ซีมเบิ่งมันนัวก็บ่ต้องใส่เกลือ ง่ายเด้อ
ซ่ามันอ่อนๆคักๆซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าซ่าปับๆแล้วคั้นเอาโลดนะบ่ได้
จำ
อืม ตายมันตายมันตายมัน
บีบน้ำออกคักๆหลายๆ
ตายมันตาย
ไป
มึงอะตาย
กูสิตายแล้วหิวข้าว
ตายมันตาย
สินอนได้ยังเมานะ แน่แน่ เอามาเดี๋ยว โอ้ยดวง มันขอเหี่ย
มันป่วยยังสิโยใส่หัวมันป่วยมัน
เอามาเดี๋ยว เอามา เอามาใส่ตอนนี้แล้วก็อยู่ไหน โอ้ปวดหัว บ่ให้โอกาสคน
นางระบำกับห้องบอกไงเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเอาที่ละ
นอกไปจะขอน้องบ่
ก็ไปจังหวะกับแปด
โอ้
สอง เปลี่ยน กาแฟหนึ่งอาหารหนึ่ง น้ำสะอาดใส่อีกเที่ยวหนึ่ง อืมไม่
เอามา
ใช่ใช่
กูเมาอะไรอย่าง
ไม่ต้องใส่เด้อเกลือนะมัน
เออ
บ่ต้องใส่บ่
ซีมน้ำ เออซีม
เดี๋ยวมาสอนมาจำ
ซีมน้ำหน่อยสมแล้วถ้ามันนัวก็บ่ต้องใส่
นวดอะ
นัวก็บ่ต้องใส่อีกเกลือ
เออซอยกูเนี่ยกูเมา
อย่าไปพูดอย่าไป
มันอยู่ไส
มันหยังล่ะมันหยังล่ะเบิ่งน้องเด้อลูกแก้วระวังเด้ออย่าให้น้องเล่นเด้อ
โอ้ย
กรอกใส่ขวดแนวนี่พี่น้องเวลาเราอยากกินเราก็ เอาออกมาเฮ็ดกินเทื่อละขวด มันจั่งบ่ได้จกหน่อไม้ ให้มันหน่อไม้ดำคืออันเราใส่กระปุก
ไปหน่อยแก้ว
ถ้าเราใส่กระปุกนี่หน่อไม้เรามันก็สิดำ
มามา หาเลยมา
มันก็มีโอกาสดำมันน่ะมันระวังยาก เพราะฉะนั้นเราใส่ขวดเนี่ยนี่สำบายดี เราอยากกินเฮ็ดกินทีละหน่อยเราก็เอามากินทีละขวด
บ่แมนพอบักตูนมา
มันก็สำบายดีนะ
ให้น้องพันยังว่าน้องซื้อให้บ่พัน
มากรอกใส่ขวดแนวนี้
เออเอิญไม่ให้จังสิบอกปล่อยน้องลง
มาเบิ่งกันเด้อว่าสิได้จักขวด
เอิญเอิญเอิญ
หน่อไม้สี่ห้าหน่อได้กินหลายเติบ
นี่เอิญเอิญเฮ็ดจังสิ นี่เอิญเฮ็ดจังสิเขาก็สิเฮ็ดจังสิ
หน่อไม้สี่ห้าหน่อก็ได้ก็สิได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งว่าน้องสิไปหาไผ เอาน้องวางลงหมองนี้ เอื่อยไป เอิญเอิญมาเฮ็ดจังสิโอเค มาพี่มา เดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่หมองหันเฮ็ดจังสิเจ้าเจ้าว่ะ เจ้า จากหลองเราเพื่อ
ถ้าน้ำมันท่วมไว้ในขวด
มาหาเหลือมา โอ้ย ไปหาใคร เดี๋ยวหัวแล้วเอามาไหมเริ่มต้นไหม บ่ ไปไปลงมา
นี่
แต่เขาหันมาเห็นลูกหันตัว ไม่โตไม่แปะแปะ
ได้แล้วหนึ่งขวด
เจ้าเจ้าไหนสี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 
นี่เวลากินมันก็ง่ายพี่น้องเขาจะกิน หน่อยๆนี่เอามาออกมาเลยขวดหนึ่ง อันถ้าว่าพ่อเขาก็เอามาสองขวด
ตัวเหลียวมากน้อง
มันก็บ่เสี่ยงกับหน่อไม้ดำ
เอาเอาไหนสีสีเรียกอันไหน
ถ้าใส่กระปุกเวลาเขาไปจกมากินแต่ละเล็กละน้อย
เสีย
บางที่เฮ็ดก็เฮ็ดให้หน่อไม้เฮาดำอะนะค่ะ
นี่เหรอไม่ใช่เป็นใจ นี่เหรอจ๊ะ
เพราะฉะนั้นเราเฮ็ดใส่ขวดแนวนี้ดี
ตูนเอามา ตูนเอามา ทุกคน มันจะสร้างของเลย
เบิดแล้วพี่น้อง
จับลงคอ
หายไปหายมา จะสี่ห้าขวด สี่ขวดที่ห้า
ระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวังหลุดแล้ว เดี๋ยว มึงฉันจะไปลงตัด เจ้าเจ้า เจ้าฉันจะไปลงตัด เอื้อเอื้อร้องหนังตุ๊กโซฟาเด้อ
เบิ่งน้องเด้อเบิ่งน้องเด้อหันเด้อ
หนังตัวเขา
โอ้ยโอ้ยอย่าน้องขึ้นไปเบิ่งเทิงหันบุลาเอาลงมาไว้ไว้น้องสิตก
เพื่อเอาลูกแก้วออก
เอาลงเอาลงเอาลงอันตราย
มาจ้า มา
โอ้ย ขวดที่หาบ่เต็มดอกพี่น้องเอ้ย เบิดล่ะ
เอื้อ
แต่ซ้ำนี่แหละ
เดินเอ้ยใจจ้า ไปเล่นสลับ เธอมา ลูกฉันเขาก็พาลูกมาเที่ยวเด้อ แค่บอกพาลูกมาเที่ยวของเป็นอะไร นี่คือบ้านของเราหนึ่ง สองเยอะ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  เยอะ อุ้ย นี่อ่ะ
นี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วได้ห้าได้สี่ขวด
เฮ็ดไปยังทีละ เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องต้องปิดประตู
ขวดที่ห้าบ่เต็ม
เดี๋ยวเรากัน
<laughs> ฝาก็จักมันเอาไปไว้ไสบัด
นอนกันนี่ตัว
โอ้นี่เด้โอ้เห็นแล้วฝา
เดี๋ยวน้องกันหาเอง โห ดูแล้วว่าผมลืมอะไร
ได้สี่ขวดเครื่องพี่น้องเอ้ยการเฮ็ดหน่อไม้ส้มของเฮาหน่อไม้สี่หาหน่อ
มาเร็ว เพื่อนน้องไผ่บอก
นี่ล่ะ
น้องดูแลน้อง
พุ่นว่าก็รอให้มันส้มได้จักอาทิตย์ได้จักสองอาทิตย์พุ่นละมันจั่งสิส้ม
เอาไหม
สองอาทิตย์กว่าๆพุ่นน่ะพี่น้อง เฮาจั่งสิได้กินกัน
ไปใช้หนัง
คลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปเฮ็ดหน่อไม้ส้มหาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปหาหน่อไม้อยู่หลังบ้านเจ้าของ ก็จบไปเพียงซ้ำนี้ล่ะค่ะ
อ้าวน้องไป
สวัสดีค่ะ